อยากจะเชียร์ก็สู่สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้ตากล้องเดินมาข้างหลังนิดนึง อันนี้ทางจริงๆสำหรับคนตัดยางขี่สามล้อเข้าไปได้ตรงนี้นะ แต่เจ้ายักษ์เราเข้าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องอ้อมนู้น จริงๆที่ตรงนี้เขาแปลงเดียวกันนะ อันนี้ตัดไปสองอาทิตย์แล้วดูหญ้าขึ้นเร็วมากเลย เป็นหญ้าคาตรงเนี้ย อันนี้ซอยให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้สิบห้าไร่ แต่จริงๆคนคนตัดยางเขาเข้าตรงนี้ มันจะเป็นปูนมีปูนอยู่แต่น้ำมีร่องน้ำน้ำเต็มเร็ว ก็ฝั่งนี้อะยุงกัด ฝั่งนี้ก็นี่นาก็ตัด ตรงนี้มันเป็นโพะนะตรงเนี้ยตัดไม่ได้ นาแกก็เลยไม่ตัดให้ เพราะดูมันโพะไม่โพะเนี่ยเปิดอะไรที่ขึ้นมา มันไอ้นี่อยู่แล้วก็ตัดให้เฉพาะช่วงนี้ ช่วงในสวนคือไม่ต้องไอ้นี่อยู่ ยังไงก็ตัดไปเขาก็ไม่เดิน ถ้าแรงๆแกตัดให้อยู่นะคนขับอะถ้าหน้าแรงนะ อันนี้ดูแกตัดตอนมันถึงให้ถึงต้นยางตรงไหนตัดก็ตัดมาให้เอา นี่ก็ซอยอยู่นะคะ อันนี้ก็ นี่ตรงนี้น้ำขังประจำเลย นี่ปลาออกมาแล้วนะ พอน้ำแห้งเขาแห้งแบบแห้งน่าเอ็นดู จริงๆมันเป็นที่แบบ ที่ต่ำเฉยๆมันไม่ใช่เป็น อ่า เป็นเป็นนาเป็นอะไรนะตรงเนี้ย โอ้ยยุง พอแต่พอช่วงหน้าฝนฝนตกเยอะๆ ตรงเนี้ยเหลือจะเชื่อค่ะ มีปลาเฉย มีนะเนี่ย เขาไอ้นี่ดักกันอะทั้งที่น้ำน้ำสัก ถ้าลงไปจริงๆก็ประมาณ โอ้แต่กล้องคนเตี้ยนะพูดยาก เกินคนเข้าแต่ก็ <laughs> หมายถึงตรงกลางๆอะแต่ถ้าตรงนี้ก็นี่ พอเวลามันแข็งมันก็แข็งแต่พอหน้าฝนมันจะนี่แล้วมีปลาด้วย พวกเคยเห็นว่าเขามาดักได้เนี่ยจะเป็นปลาตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมันมันอยู่ได้ยังไง เพราะว่าตอนแห้งมันก็แห้งนะเอ็นดูอยู่ มันจะมีที่อยู่แล้วเอากล้วยตรงนี้ที่เขาลักไว้นางคนขับน่าจะฟันกระจุยอยู่แล้วเพราะแกซอยมันก่อนที่เราเจอหรือเขามาเอาไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าสวนกล้วยอ่ะจริงๆกล้วยกล้วยน้ำว้าอยู่ข้างหลังใช่เนี่ยถุงเขียวๆอ่ะของของบริษัทส่วนบริษัทมันจะเป็นเดี๋ยวเราไปให้ดูนิดนึงเขาจะผูกไว้เขาเรียกห่อไว้ <coughs> แล้วเราอ่ะ มาตัดหญ้าแล้วเห็นเขาเอาหลักซ่อนไว้ตรงนี้ น้ำทำก็น่าจะฟันกระจุยไปแล้วเพราะแกตัดหญ้าไปแกซอยด้วย นี่ ตรงนี้ แล้วข้างหลังเราก็ไม่อยากใส่ลายป้ายสีมีแคมป์คนงานแคมป์ใหญ่อยู่นู่นเลยนู่นเลยเห็นไหมคะขาวๆนะมันก็ไม่ต้องไกลมากหรอกแต่ไม่ใช่แคมป์ของบริษัทนี้นะนี่ของบริษัทมันจะมีกล้วยน้ำว้าเป็นเครือๆแต่ตอนตอนนี้ไม่ออกมันจะมีเป็นชุดๆอะนะน่าจะเป็นชุดๆเพราะเขาปลูกคู่กับพร้าวมันจะเป็นอันนี้คือเขามาลักซ่อนเอาไว้ มาลักหยบซ่อนเพราะตอนหญ้ามันรกอืม แต่ต้องเห็นแล้วที่วันก่อนที่บอกน้าคนขับว่าเอ้ยที่เนี้ย น้าคนขับเออตั้งไว้แล้วค่ะเวลาขโมย <laughs> บอกหนูไม่ขโมยแค่ชี้ให้ดู ว่าเขาลักมาไว้ที่สวน ไม่ได้คิดจะเอาด้วยแค่บอกเออเนี่ยมาทั้งเครือเลย อันนี้นะแกน่าจะหรือเขามาสงสัยเขาเห็นเราตัดหญ้าแล้วแหละ เขาก็เลยน่าจะมาหิ้วกลับไปแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิด นะว่านะคนขับจะฟันกระตุยมันต้องมีเศษซากมันไม่มีเลย แสดงว่าเขามาเอาไปแล้วคนที่รักอ่ะ คนที่รักซ่อนรักหยบอ่ะอ่า นี่ค่ะข้างหลัง วันนี้คุณบัววัววัวคุณวัวไปอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่า ตรงนี้ที่เขาอยู่ประจำนี่คือน้ำขังไว้แล้ว ตรงนั้น น้ำขังอันนี้ ฝั่งนี้นะคะ เหมือนป้า ป้าที่ตัดยางสวนเนี่ยแกบอก จำนงจำด่า อ่อนแก่มันตัดทิ้งลงมาหมดโอ้ย มันจะมาอยู่ตรงนู้นสองต้น ต้นตรงนี้ต้นสามต้นกำลังออกลูก มันรกค่ะเขาเดิน ลูกยากเขาก็เดินไปทั่ว วันนั้นป้าบอกลูกสาวแกอยู่ กับหลานสาว เป็นสาวแล้วแหละ มันเดินกลางคืนมันเดินอ้อมบ้านรอบบ้านอะไรไม่รู้มันหาอะไรมัน แกบอกลูกสาวแกเอาพระออกมาไล่ให้มันไม่ให้ไปเดิน บ้านคนไม่ใช่เดินมา อ้อมอ้อเอ้ยมาวนบ้านเขาอยู่ได้อะไรประมาณนี้ผมมันเดินถึง แล้วไม่ใช่ใกล้ๆนะบ้านป้าที่แกพักอยู่ อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แกเล่าให้ฟังอืมอันนี้ก็นี่ค่ะน้าคนขับแกซอยก็จะไล่ไป แต่กล้องก็ เหลือจะเชื่อวันนี้แดดดียุงเยอะ ตอนแรกอะนะคะ ในหัวเราบอก พายุเข้าถึงวันที่สิบแปดแกบอก นาคนขับเครียดอะ ไม่ได้ทำงาน แกบ่นอยู่งาน <coughs> ขอแพ้ แกบ่นอยู่ว่างานแบบไอ้นี่หมดเลยล้วนหมดเลย ฝนตกฝนทำฤทธิ์ พูดยากค่ะช่วยมันก็มันเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้ เจ้าของที่เจ้าของสวนเขาก็เข้าใจเหมือนกับอ่า บัง ปลูกสับปะรด มาจะให้เราลุนทางให้โอเค ตั้งแต่ก่อนตากล้องไป กรุงเทพแล้วนะคะ บอกก่อนละตากล้องบอกโอเคเดี๋ยว คนขับแก ออกจากไอ้นี่ว่างจะไปลุนให้ แล้วตากล้องก็ หลวดไปธุระไป แต่พบหมอค่ะมีมีนัดกับคุณหมอ ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยแล้วก็ทีนี้ว่า ฝนตก ยาวเลยค่ะเมื่อวาน ขับรถแวะเข้าไปดูแกสวนแกโอ้ยน้ำขังเลยบอกโห บัง ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ต้องรอเลยค่ะรอให้หนูกลับพารถกลับจากไอ้ ปากคอกบางแป สักสองอาทิตย์ก่อนค่อยกลับมาให้มันนั่นจริงๆค่อยกลับมาลุนทางให้ แกบอกโอเคได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบโหไปเข้าไปก็ลุนไม่ได้ มันมันใน น้ำขังเลยนะคะที่เขาต่ำนิดนึงแล้วข้างบนก็ แล้วที่เขาไถแล้วไงทั้งจานเจ็ดจานสามใช่ไหมคะปลูกสับปะรด แล้วทีนี้พอโดนฝนไปหลายๆวันเนี่ยนี่ฝนตกชุกตกเยอะมาก ดินเขาอิ่มหนาไม่ดินเปื่อย เละตุ้มเปไปให้จม แต่บอกบังไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยว ให้มันแห้งให้มันแล้งจริงเผลอๆหนูกลับจากให้รถกลับมาจากไอ้นู่นก่อนน่าจะได้ แกบอกได้ไม่เป็นไร เพราะยังไงมันก็เข้าไม่ได้อะค่ะมันทำไม่ได้ ดินเปื่อยไปแล้ว นี่นะคะ น้ำคนขับแกซอยสองรอบนะคะ แต่กล้องพยายามไม่อยู่ตรงไอ้ ข้างหลังมาก มันมันมันครึ้มมันมืดยุงมันเยอะ ยุงเยอะอย่างแรง แต่จริงๆว่าซอยถ้าซอยรอบเดียว มันก็ อันเนี้ย มันก็ได้อยู่แต่มันจะเหลือเยอะ ระหว่างต้นอ่ะมันจะเหลือเยอะ น้าแกก็ซอยสองรอบไปมันจะแบบไอ้นี่เหลือไม่เยอะมากคนเบี่ยงรอบต้นมันก็จะได้ไม่ต้องเบี่ยงเยอะ ไม่เหนื่อยเยอะอันนี้ข้างหลังนะคะนี่เห็นไหม ขาวเคลื่อมๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้น้าแกลากของแกไป เราค่อยไปดูข้างหน้าอีกทีนึง เราน่าจะหนีกลับละ นี่นะคะข้างหลัง อันนี้เข้ารอบสองแล้วแกก็เวียนวนๆแหพอสองรอบมันก็จะเหลือไม่เยอะเหลือระหว่างต้น อันนี้นะให้ดี เครื่องสะพายนะคะ เครื่องสะพายที่เขาใช้เอ็นอะนะ เหวี่ยงน่าจะโดนเครื่องหมดเลย นั่นแหละแต่ต้องรอ เนี่ยนะคะ ที่ข้างหลังนี่แกตัดแล้วเหลือซอยอย่างเดียวเดี๋ยวต้นจำหน่ายตรงนู้นนะคะเดี๋ยวตากล้องค่อยพาเข้าไปดู ดกดีอยู่ ไม่กินนะคะไม่กิน ไม่ค่อยชอบ นี่นะคะเนี่ยนาแกก็วิ่งสองรอบโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ วันนี้เจ้ายักษ์เราไม่มีอะไรแล้วค่ะ วันนี้คือ เวียนไปวนมา วิ่งรอบต้นยาง เจ้ายักษ์ ซอยอย่างเดียวเลย มันก็เหลือไม่เยอะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ เอาผิดพลาดแล้วขออภัยด้วยนะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ